พูนะ มันหนอใหญ่หนออวบหนอยาวผู้ใดอ่อนซ่อนครับพี่น้องครับหน่อใหม่ผู้ใด โบ้ยพี่น้อง แกงจะเฮ็ดพอหนังไปเอาเมื่อปอกจะเฮือนเฮาพี่น้องครับไปพายเมื่อเลยมานี่เออถูกพี่น้องครับ หน่อใหม่ไล่พี่น้องครับหน่อใหม่ไล่โป่งครับ ฝนตกหน่อใหม่ไล่งามงาม บ่แม่นหน่อไม้กอเพกบ่แม่นหน่อไม้กอโจดพี่น้องก่อนอื่นสวัสดีพี่น้องเบิดสุขุสุขคนเด้อครับ มื้อนี้ว่าได้เตรียมมีดมาพี่น้องเอาคัตเตอร์ตัดลองเบิ่งพี่น้องมีแต่น้องงามๆมึงเด้อผมจะเอานอนนี่ออกให้พี่ให้น้องเบิ่งครับนี่ บู๊ยหักง่ายง่ายพี่น้องติ เพิ่นเพิ่งเข้าไปนี่นี่นี่ มึงติพี่น้องครับพี่ หน่อไม้พี่น้องครับนอนอ้อนเลยนี่ เพิ่นบ่ได้นี่เห็นบ่มันหลุดออกนี่พี่น้องครับหลุดออกจากโบก นอหนึ่งพี่น้องสี่สองนอครับ ตัดให้พี่น้องเบิ่งครับ นี่ นอหนึ่งพี่น้อง นอที่สามแล้ว เฮ้ยโอ้ยพี่น้องอบอวบเลยครับพูดนะ นอที่สาม พูดนะมาเด้อพี่น้องหาหน่อไม้ไปแกงผมมาหูว่านออีหยังได้ไล่เป็นนอไผ่ไล่พ่อพี่น้องครับนี่ แม่นอไม้ไผ่ไล่บ่พี่น้องครับ นี่ นี่ครับนอบักใหญ่เลยเด้ นี่ผมมาหาเห็ดผอผมเลยพอเสียวเมื่อแกงใส่เห็ดผอพี่น้องครับเหมือนแรงครับ พี่นอหนึ่งอยู่ไหนพี่ครับ นอหนึ่งนี่ครับ มาหูว่าหน่อไม้อีหยังนี่ครับผมนี่ แต่ว่าน่าจะเป็นหน่อไม้ไผ่ไล่นั่นล่ะพี่น้องพี่ ก้อนอยากเหี่ยวละนี่ นอนี่เหี่ยวละเอาคือเก่าครับ เมื่อปอก นอหนึ่งครับพี่น้อง พี่ ตัวนี้แห้งเหงาครับนี่ นอนอ่อนนะสิได้ได้พี่น้องครับยังอ่อนๆเอาไปรีเอาครับ พี่ครับนอนหนึ่งโอ้พี่น้องครับมาเบิ้งมาเบิ้ง พี่ พี่น้องเบิ้งเด้อครับพี่น้องว่าหน่อใหม่อีหยังนี่ เอ้า เป็นได้หลายเลยพี่น้องว่าแม่นหน่อใหม่โจดได้ครับหรือหน่อใหม่หลายเป็นปงเป็นแหนงบ่พี่น้อง จักแต่ว่าหนอบักใหญ่บักเหงาเลยครับได้เบิดล่ำเลยล่ำยังอ่อนๆอยู่พี่น้อง นี่ติ พี่น้องครับพุ่นนะ มีอีกบ่พี่ มึงติพี่น้องครับ พุ่นนะเฮ็ดสวยอยู่ซ้ำนี่ก็แกงใส่เฮ็ดผัวอ้อหน่อยนึงแหละครับเดี๋ยวจะเยินไปเบิ่งฟังเท่านั้นเนาะพี่น้องเนาะจักหน่อยครับไป ได้คัตเตอร์เด้อตัดพี่น้องครับมื้อนี้ มาบัดนี้พี่น้องครับ มาเบิ่งเด้อครับผมพุ่นนะ โบ้ยนอบักใหญ่เลยเด้อพี่น้องครับผม พี่นอนใหญ่กว่าหมู่ จังไดน้อยจังสิเอาได้ พี่พี่น้อง มันเป็นนอไล่ๆเด้อพี่น้องครับนี่ นอใหม่ไล่ๆครับ มันจะเอาได้ด้วยบ่นอนง่ายแห้ง นี่พี่น้องโอ้โถ พูดละโอ้ น้องครับพูดละ บุ้ย ยังอ่อนๆอยู่เลยพี่น้องเอาไปรีเอาพุ่นนะเงาๆเลยครับพุ่นนะ พี่ น้องเบิ่งเด้อครับพุ่นนะ พี่จังสีเลยครับ โอ้โหงามๆนอเต็มๆอวบๆเลยครับเดี๋ยวผมสิตัดให้เบิ่งนอทั้งในเด้อครับพี่น้อง พุ่นนะบุ้ยบักใหญ่บักยาวเลยพุ่นนะ หมานหน่อไม้พี่น้องครับมื้อนี้ หาเบิ่งครับ นี่เด้อครับผมอยู่ในกรอบนี่ ตัดบ่ได้เลยนี่ นี่ครับหน่อหนึ่ง พี่ครับพี่น้องเบิ่งหน่อไม้เด้อครับ นี่ หน่อไม้หน่อเต็มเต็มเลยเด้อพี่น้องจังสิ นี่ครับ หน่อใหญ่ใหญ่พุ่นนะตะอ่อนซ่อนคือหยังนี่พี่น้อง พี่หน่อหนึ่งอยู่ไหนพุ่นพี่น้อง เห็นไหมหน่อหนึ่งพี่น้องนี่เอาไปรีเอาคือเก่าครับนี่ จังสีกระไดคือกันนอเพิ่นเหี่ยวครับ นอนอยู่ไหนพี่ครับ อืมงองสิ ฮักเอากระไดครับพุ่นเนาะ บู๊ยงามแต่ได้พี่น้องนี่จังสิ พี่ครับนอนหนึ่ง อือพุ่นนะ พี่พี่น้องน้องใหม่จังสิ ผมบ่ฮู้ว่าน้องใหม่อีหยังเด้อพี่น้องเด้อนี่ เป็นน้องใหม่ลายบ่พี่น้องครับน้องใหม่ไฟลายบ่ผมเคยเห็นแต่กอน้องใหม่เนี่ยเห็นแต่นอใหญ่ๆนี่ครับนอหนึ่งนี่ พี่น้องครับ โอ้แต่อ่อนซ่อนก็หยังนี่ได้พี่น้องมึงติ พุ่นนะ มันนอใหญ่นออวบนอยาวพุ่นได้อ่อนซ่อนครับพี่น้อง ปล่อยอีกแล้วพี่น้องพี่ หน่อใหม่ หมันไงพี่น้องมันหมันหน่อใหม่ครับ นอดินพี่น้อง ใช่ละ โอ้คัตเตอร์ฮักพี่น้องเอ้ย นี่ดิ คัตเตอร์ฮักเปาะโหลด นี่ครับ มึงที่พี่น้องพุ่นเนาะ ปกใหญ่เลย ตัดได้วะเนาะคัตเตอร์ฮักแต่เรือพอได้ตัดอยู่พี่น้อง นอนนี่เป็นนอดินเลยครับผมพี่จังสิ แต่ว่าบ่ได้หักแล้วมีดหักหรอ พี่พี่น้องครับพุ่น เอาได้พี่น้องจังสิ คัตเตอร์ที่หัก หักดังเปาะโหลด เนี่ยเวียนมาเบิ่งทางนี่พี่น้องครับ พี่ ขอน้องใหม่ พี่น้องเบิ่งนะครับผลงานพุ่นนะ ก็เดียวได้นี่พี่น้อง ตะอ่อนซ่อนน้องใหม่พุ่นนะ ก็เดียวพี่น้องอุ้ยอ่อนซ่อนคือหยังพุ่นนะ น้อยจังสิ แต่น้องใหม่งามๆเลยพุ่นนะ อ่อนซ่อนอ่อนซ่อนพี่น้องครับพุ่นนะ พี่ น้อยจังสิ โอ้โหเห็ดหลาดฝาดอยู่พุ่นอยู่ไหนพุ่นก็มีเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวผมจะเอาให้เบิ่งเด้อครับ ครับอยู่ไหนพุ่นครับพี่น้องเห็นนอบ่พุ่น ข้างในพุ่นครับพี่ครับพี่น้องเห็นบ่นอผมยันมือผมบังเวลาผมตัดนี่ นอหนึ่งนี่หน่อยจังสิครับนอดินเพิ่นนี่ งามๆพุ่นครับพี่น้องอยู่ข้างในพี่ นี่นอหนึ่งพี่น้อง นี่ จังสีเลยพี่น้องครับนอใหม่พุ่นนะ งามๆเลยครับพุ่น อยู่ไหนจักนอโอ้ยบักหลายนอพี่น้องเอ้ย ตอนซ่อนขึ้นยังนี่ นี่ครับนอหนึ่งพี่ พี่น้องเบิ่งนอใหม่เด้อครับ อบอวงามๆเลย นี่อีกนอหนึ่ง ปึ๊บนี่นอหนึ่งครับนี่ อบอวงามๆเลยพี่น้อง นี่หน่อนึง นี่ครับโอ้ยหน่อนี่ก็แห้งงามมัน พี่ครับพี่น้อง หน่อนี่เป็นแห้งงามหน่อไม้ลาย พี่หน่อบักใหญ่เลยนี่ พี่พี่น้อง โอ้ยหน่อนี่แห้งเงาแห้งงามครับโอ้ยแห้งเงาแห้งงามหลาดฝาดเลยครับหน่อนี่ เบิ่งเด้อพี่น้อง พี่น้องเบิ่งหน่อไม้สองหน่อนี่ พี่น้องว่าผมเสียวเมื่อยจังไดหน่อไม้ยังอ่อนๆอยู่เลยพี่น้องครับหน่อบักใหญ่บักยาวเลยครับพุ่นนะ พี่จังสีเลยพี่น้อง โอ้ยพุ่นนะหมานพี่น้องครับหมานหน่อไม้มานี่ นี่ โอ้ยแต่ใหญ่ๆอวบๆเลยได้พี่น้อง เพิ่นขึ้นหน่อแนวเลยแล้วผมกับโบจักคือกันผมบ่เคยเก็บหน่อไม้อันนี้จักเทื่อพี่น้องครับ หน่อไม้ที่ว่าหลายๆจังสีหน่อไม้หลายๆหน่อไม้ไฟหลายๆนี่พี่น้องเพิ่นเอิ้นหน่อไม้หลายหรือหน่อไม้อีหยังผู้ใด หูคอมเมนต์ให้บักหลานนี่เด้อพี่น้องเอ้ยอ้ายครับแม่ๆป้าๆผู้ใดเคยเก็บเนี่ยครับนี่ โอ้ยได้แกงหนึงเอามาแกงใส่เห็ดเพาะหนังพี่น้อง พี่ เบิ่งแน่พุ่นนะ โอ้โถพุ่นนะ พี่น้องเบิ่งแน่พุ่นนะ พุ่นนะเบิ่งหมู่หนึง คักก็เฮ็ดเพาะพี่น้องแกงแซ่บคือกันครับหน่อไม้พุ่นนะ โอ้ยพี่น้อง แกงใส่เห็ดเพาะหนังไปเอามาปอกจะเฮือนเฮาพี่น้องครับไปพายเมื่อเลยมานี่ อึ๊บเอาแบกเอาเลยพี่น้องครับไป คัตเตอร์ฮักเด้อพี่น้องอันนี้เอาแนวซุปเอา ไปพี่น้องครับได้แล้วครับเอาใหม่งามๆเลยครับผม